โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมสุดเกรียนสุดแปลกนะครับ
คือมันแปลกจริงๆนะทุกคน
เกมนี้ก็คือห้ามหันหลังนะครับทุกคน
Don't look back
ก็คือเนี่ยถ้าหันหลังมันจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ย
ก็คือจะโดนเซ็ตหย่อ
มันก็จะมีแบบแดงๆอะไรแบบเนี้ยครับทุกคน
อาจจะเป็นวิญญาณที่
เนี่ย ถ้าหันมากๆก็คือผมตายให้ดูก่อนนะ
ได้ อ่า
ตายให้ดูก่อนว่าอย่าหันหลัง
ใช่
มารอบนี้ผมก็จะเอาจริงแล้วนะครับนะเขาบอกว่ามันเป็นเกมสยองขวัญที่คนขี้กลัวที่สุดก็สามารถเล่นได้
เอาจริงเลย
ซึ่ง
ผมว่าก็เชื่อแหละ
เพราะมันก็ผมก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเลย
มันเป็น
เอ๋
หมาหรือหมาป่าหรือเสือหรืออะไร
มันหมา คนใส่ชุดหมาหรือเปล่าวะ
คอสเพลย์เหรอ
ทุกคนแต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะน่ะ
ตัวเดียวตัวเท่าหน้าต่างตัวเท่าประตูอ่ะ กินอะไรเข้าไปวะเนี่ย
อาใจเย็นนะ
มันเป็น werewolf เปล่า
ไม่
เฮ้ย
werewolf รอวันหอนเหรอ
หมาป่ารอวันหอน
โอเคทุกคนเราจะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมคิดว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันแบบทำให้เราตกใจได้หรือเปล่า
แบบว่าสยิมกึ๋ยสยองขวัญ
โอเคแต่เราวิ่งไม่ได้นะเว้ยทุกคน เฮ้ยด้านหน้าผมเห็นอะไรมันแบบวับวับแวมแวมแบบวูบวิบวูบวิบกันอยู่ข้างหน้านะครับ
อะไรมันกระจิบริบกระจุดลุด
กระจิบดิบกระจุบลุบอ่ะ เหมือนเห็นและน่าจะเข้าใกล้มากขึ้น
อันนั้นมันผู้หญิง ร้องห่มร้องไห้
อันนั้นเป็นสาวออฟฟิศ
อ่า
พนักงานออฟฟิศนะครับกำลังทะเลาะอะไรร้องไห้กับกำแพงเหรอ
ผัวแม่เข้าบ้านเนาะ
อ๋อแฟนไม่ให้เข้าบ้าน คือง้องอนกันเหรอแบบเนี้ย
เป็นไปได้
เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าล่ะ
คุณเคดีไหม
เฮ้ย คุณโอเคนะไม่ใช่ <laughs> คุณโอเคหรือเปล่าครับ จะว่าไป หุ่นของคุณก็ดีผิวพรรณของคุณก็สวยงามนะครับขอผมดูหน้าตาของคุณหน่อยได้ไหมครับ
ผมว่าพอใช้ได้นะเนี่ย
เหรอโอ้ย จะใช้คำว่าใช้ได้เลย มัน เฮ้ย
เขาเศร้าว่ะ
อ๋อทำไมรองเท้าเขาเป็นแบบนั้นน่ะทุกคน
ไอ้นี่ไอ้มัน collab กับ Balenciaga
ใช่เหรอ
คอลเลกชันใหม่
คุณไม่ต้องเศร้านะ ถ้าคุณเปลี่ยนแฟนใหม่คุณจะไม่ได้พบกับคราบน้ำตาแบบนี้อีก
อย่างเช่นผม
ผมทั้งสองคนคุณจะมีแฟนสองพร้อมกันเลยได้ไหมล่ะ
อาหวัง <laughs>
โอเคทุกคนปล่อยเขาร้องไห้ไป
ชีวิตตรงนั้นเขาทำอะไรกันวะน่ะ
ข้างหน้ามันทำอะไรกันน่ะ
เหมือนนั่งคุยหรือนั่งอะไรอย่างหนึ่ง
เฮ้
ฮะ
เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ พี่ทำอะไรกันนะครับ
พี่ทำอะไรกันพี่
สวัสดีครับอุ้ย มัน ทะเลาะกันเหรอ
ไม่แล้วคือถามจริง
ขอโทษที่เข้ามารบกวน
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ห้ามถอยหลังด้วยว่ะทุกคน ไม่มีอะไรครับพี่ โอ้โห
แล้วทำไมพี่ตั้งเก้าอี้งั้นน่ะ
แล้วดูท่าของเขา เขาทำท่านี้เหรอ เนี่ย
<chuckles>
ใช่หรือเปล่า เขาชูนิ้วเหรอ เฮ้ยพี่
เขาทำอย่างนี้เขาทำอย่างนี้เปล่า
โอเคผมไม่รบกวนเวลาพี่ทั้ง3คนละกัน
เชิญต่อครับ
ถ้าเราโดนมันลุมนี่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะ
ผมว่าโดนเออ
ไอคนโดนคนอ้วนๆทีเดียวผมก็ว่าผมตุยละ โอเค ตอนนี้เราน่าจะออกมาบริเวณโซนหมู่บ้านแล้วครับนะ
อืม
ก็คือเกมมันแปลกจริงอะ่ะ
ก็แปลกไม่มีอะไรเลยอะ
ก็ไม่มีอะไรเลยเดินบนคันนาแล้วตอนนี้
เดินบนคณา
ข้างหน้าน่าจะเป็นสะพานน่ะ
สะพานไม้ไผ่
โยโย่ <laughs> เฮ้ยไม่หัน เฮ้ยทุกคน มันมีจังหวะที่แบบเหมือนกับว่ามันหันเองด้วยว่ะ
เออ
คือผมต้องบังคับเมาส์ตลอดนะ
โอเคโอเค
เมื่อกี้เผลอไม่ได้เลย
<laughs>
สะพานไม้ไผ่
ไม่ไป
โยโย่ โอเคเราจะข้ามสะพานนี้ไปด้วยกันนะครับทุกคนนะ
โอเคครับโอ้ยเสียงน้ำ
โอเค ในน้ำนี่มีอะไร
ในน้ำมีปลา
ไม่ใช่ในน้ำมี iPhone 17 Pro Max สีส้ม
เขาทำตกไว้เหรอ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยว
อะไร
น้ำมันเปลี่ยนสีว่ะ
น้ำที่เปลี่ยนสีก็เหมือนมณีที่เปลี่ยนแสง
ก็เหมือนกับแฟนที่เปลี่ยนใจเปลี่ยนไปรักใครเฮ้ยนี่มันน้ำ RGB หรือเปล่าวะ
RGB
ไอไฟอ่ะ
เปลี่ยนอ๋อ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยทุกคน
เออว่ะ
ทำไมทางมันไกลจังวะทุกคน
เออ
แล้วผมก็คิดว่าผมจะไม่ไปเริ่มใหม่อีกแน่นอน
สักพักเกมแคส เสียงแมว
อย่าไปทัก เฮ้ยแต่มันก็เหมือนแมว
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
อะไรแวบแวบครับ
มันเหมือนเป็นลูกไฟแล้วมันกระโดดเลย
เออเสียงเหมือนแมวร้องไห้นะ
แมวร้องไห้เหรอ
หรือมันร้องไม่ใช่เองอะ
แมวร้องไห้เหรอ เอาดี
แมวเศร้าแมวอกหัก
นั่น เว็บเว็บ
เหมือนมันแบบแอบมองเราป่ะ
มันตามเราหรือเปล่าโอเคถ้ามีจริงโผล่มาให้เห็นอีกสักทีหนึ่ง
ไม่ได้
มีจริงไหมล่ะ
สงสัยจะไม่มีจริงอะ
โผล่ ชัดเจน
ลูกไฟพญานาคเปล่า
<laughs> บังไฟเหรอโอ้โห อย่าเลย มันเสียงแมวหรือมันเสียงเด็ก
ร้องเจ็บเลย เออเหมือนเสียงเด็ก
ใช่เหมือนเสียงเด็กเว้ยทุกคน
เสียงเด็ก แมวกินเด็ก
หรือว่าเด็กขี่แมว
หรือว่า แมวขี่เด็ก
เด็กขี่แมว เหมือนมีอะไรจอดอยู่หน้าบ้านเลยว่ะทุกคน
รถจักรยานนะฮะ
จักรยานเหรอแล้วคือยังไงอะ คือทุกบ้านมีจักรยานเหมือนกันหมดเลยอะดูดิ
ไม่ว่าละบ้านไอหมู่บ้านหลังนี้เขารักโลก
คือแบบซื้อบ้านแถมจักรยานเหรอ
ใช่โปรโมชั่น
หรือว่าซื้อจักรยานแถมบ้าน
อ๋อน่าจะอย่างนั้นมากกว่า
โอเคทุกคน
บ้านเหมือนกันหมดเลยอะ
ถ้าเราได้จักรยานคันนี้ก็คงดีนะ
ปั่นเลย
เฮ้ย อะไรอะ
อะไรมันวิ่งอะ
แมวเหรอ
เออ
แมวบักเหรอ
แมวบัก เอ้า
หุย
หายไปแล้วเอ้ยฝนตก
หุย แมวหายไป พร้อมกับบรรยากาศที่ ทำไม ต้องออกมาทักทายเซฮัลโหลกันด้วยล่ะ
นั่นเด้
เธอเป็นใครไปแล้วเอาละทุกคน
เล่นมาตั้งนานเพิ่งเจอ
ผมว่า
ความหลอนมันจะเริ่มต่อไปจากนี้แล้ว
ที่นี่ไม่น่าจะปลอดภัยสักเท่าไหร่ ใครอะครับ
นะ
เหมือนมีคนยืนอยู่
เออ
เฮ้ยเหมือนเขาเดินด้วยว่ะ
เออเขาเดินช้าๆนะ
ใช่ไหม เฮ้ยทำไมเขาตัวสูงจังอะเฮ้ยพนักงานออฟฟิศคนเดิมนี่ว่ะหุยแล้วดูแขนดิ
พี่เป็นเปรตวะเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ขนลุกเลยว่ะ
ขนลุกคัก
หุย ขนลุกจริงทุกคน
<chuckles> เป็นเม็ดเลยอ่ะ
มาจากไหน
เออ
เฮ้ยหันหลังกลับ เฮ้ยอยากจะหันหลังกลับไปดูมากเลยอะ แต่มันหันไม่ได้ทุกคน เมื่อกี้เราเจอผู้หญิงที่แปลกมากเลยครับแขนเขายาวแบบ ยาวกว่าตัว
แปลกจริง ข้างหน้าอะไรบังอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูข้างหน้าเหมือนจะเป็นเฮ้ยจะสุดทางแล้วเหรอวะ
เอ้ย
เอาดี
เอาดี เหมือนเป็นป่า
ป่าอะไรอะ
ป่าเมซอน
ป่าหิมป่าหิม ขอโทษนะครับ
เขาจะมาแปะมือแล้ว
โอ้ยจะมาไฮไฟเหรอแบบ
เออไฮไฟ
shake hand อย่างนี้เหรอหรือยังไง
แฮน
โอเค ขอตัวไปก่อนนะ ข้างหน้าโอ้โห ออกจากป่า มาเข้าหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็จะออกจากหมู่บ้าน
เข้าป่า
เข้าป่านี่นั่นหมาหรือเปล่าวะ ใช่ปะวะ ใช่ไหมอะ
อะไรวะนะ
แต่เหมือนมันเป็นขาทุกคน
มองไม่ออกพูดตรงอ่ะ
เดี๋ยวผมขอเดินแบบซิกแซกแล้วกัน โอ้มันไอ้นี่ไม่ใช่หรอ กวางหรือเปล่า
เออ กวางคอยาวเป็นแม่นาคสอง
มันยืดอะ
แม่
กวางมันคอยืดอะทุกคน
เออ
หัวเป็นโคนเหรอ
ตัวเป็นกวางเหรอ
แล้วตัวเป็นกวางเหรอโอ้โห ชัดเจน
ชัดเจนเลย
ชัดเจนมันตัวอะไรวะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเรื่องพาอะไรกัน
เฮ้ย เหมือนเจอทางออกแล้วว่ะทุกคน
เอออะไรทองทอง
โอเค ผมว่าเราน่าจะเจอทางออกแล้วไปเลย
อ้าว
อะไรวะ
อะไรขาวๆอ่ะ
แท่งอะไรอยู่ตรงกลางน่ะ
เป็นสารหรือเปล่า
อ๋อสารเหรอ อ้าว
ใครอ่ะ
แล้วใครมาเดินโอ้โหไม่ใช่มาหนึ่งแต่มาถึงสอง
โอ้ย สาม
โอ้สาม สี
สี่
่
ห้า
ห้าอีกทุกคน โอ้โห
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ
โอ้คนเยอะนะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าห้ามโดนนะ
เป็นไปได้
โอ้โห
โอ้โหมากันเยอะเลยอ่ะ
พี่ขอทางหน่อยเถอะ
มาแบบทิกแท็กโท
สงสารผมเถอะ โอ้โหทุกคนมันน่าจะเป็นดวงวิญญาณว่ะผมคิดว่า
เออเหมือนพยายามจะไปที่ศาลนะ
หรือว่าอันนี้
เราเป็น
เราเป็นดวงวิญญาณเหมือนกันหรอ
เออแบบเออเหมือนล่องลอยมาตามทางอ่ะ
เออใช่ป่ะเอาดี อ๋อมันเป็นไอ้นี่ว่ะ เหมือนเป็นเสาแล้วก็มีจุดเทียนอะ มีเทียนจุดอยู่
หมอกลง
มองไม่เห็นเลย อะไรวะเนี่ย
ไอเลสเพนย่า
คุณทำเกมอะไรของคุณ
เกมอะไร
เอาตัง
ซัพพอร์ต ChatGPT
ค์ผมคืนมา ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับนะใครไม่ชอบเกมนี้ก็พิมพ์บอกพี่หน่อยนะครับ
เออ
มันคือเกมอะไรวะ
เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์
Music โดยเลสปังย่าโอเคทุกคนไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ